หลายคอมเมนต์บอกมาว่า อาจารย์ วิเคราะห์เลขที่บ้านเลขที่สำนักงานของผมของหนูเนี่ย ทั้งเรื่องปัญหาทั้งลักษณะบ้านทั้งความเป็นอยู่ตรงมากแม่นมากแต่ว่า ต้องแก้ไขยังไงบอกหน่อยเหอะอยากรู้ใช่ไหมครับชมคลิปนี้เลย สวัสดีครับผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพูถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์คิดว่าใช่และเป็นประโยชน์รบกวนช่วยแชร์หรือถ้ายังไม่ได้กดติดตามเรียนเชิญนะครับกดติดตามกด Subscribe ผมบอกกันมาหลายคลิปหลายครั้งแล้วว่าวิชานี้ไม่ได้แก้ตรงตัวเลขผมทำตรงนี้ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆทดลองมาหมดทุ่มเทเต็มที่ คือทั้งชีวิตเนี่ยอยู่บ้านย้ายบ้านมาเป็นสิบสิบหลังล่าสุดนี่ก็เพิ่งย้ายบ้านซื้อบ้านใหม่แล้วตั้งใจจะอยู่บ้านนี้เป็นกรณีศึกษาสักสิบปีถ้ายังไม่กลับบ้านเก่าก็จะไปต่อเพื่อความรู้วิชานี้ที่แน่นขึ้นเป็นประโยชน์กับทุกท่าน บอกเลยครับว่าการเติมตัวเลขแก้ตัวเลขหรือกระทั่งไปวิ่งเต้นเปลี่ยนเลขที่บ้าน ไม่ได้ผลนำซ้ำดีไม่ดีอาจจะส่งผลเสียกับชีวิตท่านมากกว่าเดิมนะครับอันนี้ผมไม่ได้ห้ามไม่ได้ขู่แต่จะเรียนให้ทราบถึงหลักการที่ถูกต้องและเห็นผลตามที่ผมได้ทดลองทำทำมาแล้วบ้านเลขที่ทุกเลขที่มีข้อดีข้อเสียภาษาโบราณบอกลางเนื้อชอบลางยาหมายความว่ายาขนานเดียวกันอาจจะแก้โรคกับบุคคลคนหนึ่งแต่ไม่สามารถบรรเทาโรคให้กับอีกบุคคลหนึ่งบ้านทุกเลขที่อยู่อาศัยทำการค้าและไม่ดีมีหลักการแก้ไขที่ต้องปฏิบัติสามข้อใหญ่ๆด้วยกันข้อที่หนึ่ง ให้ดูฮวงจุ้ยภายนอก ด้วยการพิจารณาองค์ประกอบแวดล้อมรอบบ้านสี่ประการประการที่หนึ่งดูทิศทาง ดูเพื่อให้รู้ว่าบ้านเลขที่นี้ทิศทางหน้าบ้านหันสัมพันธ์กับเลขที่บ้านหรือไม่ เช่น บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบหกหน้าบ้านต้องหันทิศตะวันตกถึงทิศตะวันตกเฉียงเหนือ บ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสิบเก้า หน้าบ้านต้องหันทิศตะวันออกฮวงจุ้ยเลขที่บ้านนั้นแบ่งสามร้อยหกสิบองศาเป็นสี่สิบช่วงช่วงละเก้าองศาถ้าเลขที่บ้านกับทิศทางหน้าบ้านไม่สัมพันธ์กันถือว่าไม่ดีครับประการที่สองพิจารณาเส้นทางสัญจรเลขที่บ้านดีแต่อยู่ในซอยแคบอยู่ในซอยลึกเข้าออกลำบาก ก็อาจจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่นั้นเจริญรุ่งเรืองยาก ประการที่สามพิจารณาสิ่งปลูกสร้างอาคารบ้านเรือนต้นไม้เสาไฟฟ้าภูเขารอบๆบ้านนั้นซึ่งส่งผลต่อกระแสลมทางน้ำแสงแดดความมืดอันเกี่ยวพันกับการใช้ชีวิตของคนในบ้านคนในสำนักงานและประการสุดท้าย พิจารณารูปทรงของบ้านของอาคารหลังนั้นๆการวิเคราะห์ฮวงจุ้ยภายนอกสี่ประการตรงนี้ก็จะทำให้รู้ได้ในทันทีว่าบ้านอาคารหลังนี้เหมาะกับใครฮวงจุ้ยภายนอกดูเพื่อรู้นะครับไม่ได้ดูเพื่อแก้ไขเพราะสภาพปัจจัยภายนอกทั้งหมดที่นำเรียนแก้ไขค่อนข้างยากข้อที่สองเจาะลึกรายละเอียดวิเคราะห์ชะตาคนโดยใช้วันเดือนปีเวลาเกิดและสถานที่เกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดภายในบ้านภายในสำนักงานนั้น ทำการวางดวงดาวผูกดวงขั้นตอนนี้คือการวิเคราะห์ชะตาคน ว่าสัมพันธ์กับชะตาบ้านหลังนี้หรือไม่ ชะตาคนผู้ที่อยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านเลขที่เจ็ดกับบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับเจ็ดอยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยดาวเสาร์หมายเลขเจ็ดพระเกตหมายเลขเก้าและดาวพฤหัสบดีหมายเลขห้าต้องโดดเด่นทรงคุณภาพตามพื้นชะตา ต้องดีต้องทรงคุณภาพทั้งหมดทั้งสามดวงนะครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเกษตรต้องเป็นอุดต้องเป็นราชาโชคเพียงแต่ว่า ต้องไม่มีดาวไหนในบรรดาสามดวงนี้เสียอย่างเด็ดขาด ผู้หญิงที่ใช้ชีวิตอยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับยี่สิบเจ็ด อยู่แล้วมีความสุขเงินทองล้นมือพื้นชะตาผู้หญิงคนนั้นดาวเจ้าเรือนคู่หรือดาวเจ้าเรือนปัตตนิต้องกุมตำแหน่งเกิด ไม่เช่นนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิต้องสถิตเรือนปุตตะ ตำแหน่งดวงดาวเหล่านี้ท่านจะรู้ได้โดยการวางดวงดาวหรือผูกดวงตามแบบโหราศาสตร์จักรราศี ซึ่งเมื่อวิเคราะห์รายละเอียดในข้อหนึ่งข้อสองแล้วจะเห็นปัญหาครับว่า บ้านอาคารที่ท่านอยู่เรื่องรุ่มร้อนรุมเร้าทั้งความรักครอบครัวการเงินการงานสุขภาพร่างกาย อยู่บ้านเลขที่นี้ไม่มีความรุ่งเรืองก็อาจจะเกิดจากชะตาบ้านกับชะตาคนไม่สัมพันธ์กันหมายถึงชะตาบ้านหลังนี้กับครอบครัวท่านกับองค์กรธุรกิจท่าน ไม่สัมพันธ์กัน เปรียบเหมือนคนที่ไม่ใช่เนื้อคู่ไปเจอกันแป๊บเดียวครับต่างคนต่างเหงาหันซ้ายหันขวามองดูตาก็บอกเอาวะเราแต่งงานกันเถอะแต่พออยู่ไปอยู่ไปเฮ้ยฉันเอาอิตาคนนี้มาเป็นผอสารอัวได้ไงวะ
จะให้ฉันยัดเยียดความเป็นผัวให้
ทำไมตอนนั้นน่ะฉันไม่เลือกอีตาคนนั้นแค่เขาผิวดำหน้าเหมือนอิสลามแต่หล่อนั่นน่ะทำไมฉันไม่เลือกมาคิดตอนนี้ก็สายซะแล้วครับ ชะตาบ้านชะตาคนที่ไม่ใช่เนื้อคู่กันชะตาบ้านก็เลยแผงฤทธิ์ด้วยการไปปิดกั้นโอกาสช่องทางทำมาหากินของท่านเพื่ออะไรเพื่อให้ท่านและครอบครัวหรือองค์กรธุรกิจหมดหนทางทำมาหากิน พอไม่มีเงินไม่มีกินสุดท้ายก็ต้องตัดสินใจขายบ้านหลังนี้ หรือย้ายออกจากบ้านหลังนี้ เหมือนคนเผลอตัวที่มาใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่จะไปถนอมน้ำใจกันทำไมมีอะไรก็ไปปล่อยออกมาซะจะได้เลิกเลิกกันไปเพื่อต่างคนจะได้ไปหาคนใหม่หรืออีกประเด็นหนึ่งครับจริงๆแล้วชะตาบ้านกับชะตาคนเนี่ยสัมพันธ์กันดีแต่มีกำบังทำให้ผู้อยู่อาศัยทำการค้าไปออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยไม่สอดคล้องตามชะตาบ้านเลขที่นั้นคือต้องนำเรียนดังนี้ครับ ตามทฤษฎีฮวงจุ้ยเลขที่บ้าน บ้านอาคารคือสิ่งคุ้มศีรษะคนถึงแม้ว่าคนคือผู้ปลูกสร้างคนเป็นผู้ออกแบบฮวงจุ้ยเลขบ้านถือว่าบ้านนั้นมีตัวตนมีพลังความหมายและมีชีวิตเพียงแต่เคลื่อนไหวไม่ได้เท่านั้น เมื่อเป็นแบบนี้ คนอยู่อาศัยหรือทำการค้า ควรออกแบบบ้านตกแต่งบ้านจัดวางบ้านให้สอดคล้องตามตัวตนบ้านให้ชะตาบ้านที่ใหญ่กว่าชะตาคนด้วยการจัดฮวงจุ้ยตามความหมายของเลขที่บ้านซึ่งไม่ว่าชะตาบ้านกับชะตาคนไม่สัมพันธ์กันหรือผู้อยู่อาศัยทำการค้าไม่ได้จัดฮวงจุ้ยตามความหมายของเลขที่บ้านวิธีแก้ไขไม่ใช่ย้ายบ้านหนีไม่ใช่เปลี่ยนเลขที่บ้านไม่ใช่เอาเลขไปเติมแต่ให้ออกแบบตกแต่งจัดวางฮวงจุ้ยภายในตามพลังความหมายเลขที่บ้านนั่นคือข้อที่สามครับการปรับแก้ฮวงจุ้ยภายในมีสี่ประการอีกเช่นกันคือมีสีใช้สีให้สอดคล้องเลขที่บ้านแสงรูปทรงเครื่องเรือนช่องว่างเส้นทางเดินภายในบ้านอันนี้คือฮวงจุ้ยภายในนะครับท่านผู้ชมครับมนุษย์แต่ละคนต่างก็มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นแตกต่างกัน
Okay.
บ้านก็เช่นเดียวกัน อย่างบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับสิบเอ็ดจุดสำคัญหรือเรียกว่าบุคลิกภาพโดดเด่นคือแสงถ้าจะอยู่ให้ดีไม่มีความขัดแย้งต้องออกแบบตกแต่งบ้านนี้ให้รับแสงสว่างคือแสงแดดช่วงกลางวันและแสงไฟช่วงกลางคืนโดยไม่ขัดกับการดำเนินชีวิตไม่ใช่ว่ากลางวันเนี่ยเปิดรับแสงแดดจนร้อนอบอ้าวทั้งบ้านแล้วกลางคืนก็เปิดแสงไฟเจิดจ้าจนไม่ต้องหลับต้องนอนกันเช่นเดียวกันบ้านเลขที่แปดบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับแปดหัวใจสำคัญคือความมืดต้องห้ามแสงแดดจากทิศตะวันออกเพราะแปดคือราหูราหูคือโชคลาภและราหูคือความมืดออกแบบตกแต่งจัดวางบ้านยังไงให้มีความมืดแต่ไม่ใช่มืดตึ๊บจนกระทั่งมองอะไรไม่เห็นหรือยุงมาวางไข่ไข้เลือดออกตายกันทั้งบ้าน
แกไม่รอดแน่
ทั้งหมดนี้คือหลักการการแก้ไขฮวงจุ้ยเลขที่บ้านครับ หรือผมสรุปส่งท้ายหัวใจสำคัญที่จะแก้ไขได้คือให้ท่านทำความเข้าใจกับความหมายเลขที่บ้านแล้วออกแบบบ้านตกแต่งบ้านจัดวางบ้านตามความหมายเลขที่บ้านนั้นเท่านั้นนะครับอันนี้คือการทำให้ชะตาบ้านชะตาคนสัมพันธ์กันแล้วสิ่งที่ท่านต้องการครอบครัวปรารถนาเป้าหมายสูงสุดขององค์กรธุรกิจก็จะพบได้ไม่ยากอยากรวยใช่ไหมก็จะได้รวยอยากมีความสุขทุกอย่างไม่ได้ยากผมทำมาแล้วหลายร้อยหลายพันหลัง จึงมานำเรียนไม่ใช่ว่าจะโอ้อวดตัวเองแต่ถ้าไม่พูดท่านก็ไม่รู้ใช่ไหมเล่า ท่านผู้ชมครับ บริการดูเลขที่บ้านบริการดูฮวงจุ้ยวันนี้พร้อมบริการสามรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งคือดูดวงเลขที่บ้านทางโทรศัพท์เพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารหน้าบ้านหันไปทางทิศไหนตะวันออกตะวันตกเหนือหรือใต้แล้วลืมไม่ได้ก็คือเลขที่บ้านครับ ถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อให้ได้คุยสดๆรับข้อมูลสดๆกับผมอาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพูผมก็จะให้คำแนะนำแนวทางวิธีการปรับแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ให้สอดคล้องกับชะตาของท่านและครอบครัวดีไม่ดีอย่างไรต้องปรับตรงไหนบ้างให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยโดยในระหว่างที่มีการพูดคุยสนทนานั้นก็จะมีการบันทึกเสียงเพื่อส่งกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนและนำไปปรับแก้ไขตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านภายหลังเสร็จสิ้นการให้บริการ รูปแบบที่สอง บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ครับบริการนี้นอกจากใช้ข้อมูลตามที่นำเรียนไว้ในข้อหนึ่งแล้วท่านยังสามารถส่งแปลนบ้านผังบ้านพร้อมถ่ายภาพคลิปวิดีโอหน้าบ้านหลังบ้านห้องต่างๆภายในบ้านมาประกอบระหว่างพูดคุยรับคำปรึกษาก็จะสามารถเปิดกล้องถ่ายบ้านถ่ายสถานที่แบบเรียลไทม์บริการนี้ท่านจะได้รับข้อมูลเหมือนกับผมได้เดินทางไปยังบ้านของท่านสถานที่ทำงานของท่านเลยทีเดียวอยู่ไหนในโลกดูได้เหมือนกันฮวงจุ้ยออนไลน์เช่นเดียวกันครับระหว่างที่รับบริการระหว่างที่พูดคุยนั้นจะมีการบันทึกเสียงเสร็จสิ้นการสนทนาก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านทางไลน์เพื่อทบทวนและนำข้อมูลไปปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับ และแบบสุดท้ายอันนี้ละเอียดที่สุดและชัดเจนที่สุดครับนั่นคือการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริงผมจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานหรือสถานที่ของท่านเพื่อให้คำแนะนำในการปลูกสร้างบ้านการแก้ฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานหรือสถานที่ทำการค้าหากว่าท่านสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี LINE
แอดอาจารย์สมเจต
ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ไอ ดี LINE
แอดอาจารย์สมเจต
ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ